สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันในหัวข้อเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ อ่าและเรามาดูกันนะคะว่าเราจะวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบได้อย่างไรนะคะเราไปดูกันที่ตัวอย่างเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ที่หนึ่งกันเลยนะคะโจทย์ที่หนึ่งถามว่าปีที่แล้วพ่อมีรายได้ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทปีนี้พ่อมีรายได้มากกว่าปีที่แล้ว สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทปีนี้พ่อมีรายได้เท่าไหร่นะคะโจทย์ต้องการถามอะไรคะโจทย์ต้องการถามว่าปีนี้พ่อมีรายได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะนั่นคือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบใช่ไหมคะและโจทย์บอกอะไรเราโจทย์บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะพ่อมีรายได้นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะและปีนี้ได้เพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้ว สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะอ่าทีนี้ แสดงว่าเราต้องบวกหรือลบคะข้อนี้ อ่าปีที่แล้วได้เท่านี้ส่วนปีนี้ได้เพิ่มขึ้นมา อ่าและถามว่าและปีนี้ได้เท่าไหร่นะคะอ่านี่คือ รายได้ปีที่แล้วนะคะส่วนปีนี้ได้เพิ่มขึ้นมาแสดงว่าต้องเยอะขึ้นใช่ไหมคะอ่าได้เพิ่มขึ้นมา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทได้เพิ่มขึ้น แสดงว่าเราต้องนำมา บวกกันนั่นเองนะคะดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้คือ สามหมื่นเจ็ดพัน เอ้ย สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บวกกับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะดังนั้นแสดงว่าปีนี้พ่อมีรายได้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะโจทย์ข้อที่สองมีอยู่ว่าฟาร์มแห่งหนึ่งเลี้ยงไก่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย ตัว เลี้ยงเป็ดน้อยกว่าเลี้ยงไก่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตัว ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดกี่ตัว ดูก่อนโจทย์ถามว่าอะไรโจทย์ถามว่าฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดทั้งหมดกี่ตัวนะคะ อ่าและโจทย์บอกอะไรเราบ้างโจทย์บอกเรานะคะก็คือว่าเลี้ยงไก่อยู่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย ตัวแต่เลี้ยงเป็ดน้อยกว่าเลี้ยงไก่เนี่ย หนึ่งหมื่นหก หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตัวนะคะทีนี้เรามาดูวิธีคิดกันว่าข้อนี้จะต้องบวกหรือลบนะคะ อ่าเลี้ยงไก่อยู่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย ตัว แล้วเลี้ยงเป็ดน้อยกว่าเลี้ยงไก่ใช่ไหมคะแสดงว่าอ่าตรงที่เป็ดจะต้องน้อยกว่าใช่ไหมคะอ่านี่คือ อ่าตรงแท่งสีฟ้านี่คือจำนวนเป็ดที่เราเลี้ยงนะคะอ่าซึ่งน้อยกว่าสีแท่งสีชมพูหรือว่าไก่เนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตัวใช่ไหมคะดังนั้นเขาถามว่าเลี้ยงเป็ดอยู่กี่ตัวอ่ามันลดลงใช่ไหมคะดังนั้น แสดงว่าข้อนี้เราต้องบวกหรือลบคะ อ่านักเรียนลองตอบคุณครูได้เลยนะคะนักเรียนลองตอบคุณครูได้เลยข้อนี้เราต้อง ลบกันใช่ไหมคะเพราะว่าเป็ดเนี่ยน้อยกว่าไก่แสดงว่าจำนวนต้องลดลงใช่ไหมคะอ่าประโยคสัญลักษณ์ก็เลยจะได้ว่า ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาทลบกับ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย อ่าไม่ใช่บาทตัวนะคะ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย ตัวลบ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะคะเราก็จะได้จำนวนเป็ดที่เราเลี้ยงอยู่นั่นก็คือ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ ตัวนั่นเองนะคะอ่าเห็นไหม ง่ายนิดเดียวแค่เราคิดไปทีละขั้นนะคะเราต้องดูก่อนว่าโจทย์ทำอะไรและโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะอ่าแล้วดูว่าข้อนี้เนี่ย เราจะต้องบวกหรือลบนะคะแค่นั้นเองต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่สามกันนะคะตัวอย่างข้อที่สามมีอยู่ว่ามาลิซื้อบ้านหลังหนึ่งจ่ายเงินล่วงหน้าไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทจะต้องผ่อนชำระอีกหนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสนบาทบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่อ่าโจทย์กำหนดอะไรคะข้อนี้ โจทย์กำหนดบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะโจทย์ถามราคาบ้านและโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่า มาลิซื้อบ้านหนึ่งหลังจ่ายเงินล่วงหน้าไปนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วต้องผ่อนชำระอีก หนึ่งแสนเอ้ยหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะอ่าทีนี้เรามาดูกันว่าและโจทย์ข้อนี้เราต้องบวกหรือต้องลบนะคะ อ่าจ่ายล่วงหน้าไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทแต่ต้องผ่อนชำระอีกสิบห้าเอ้ยหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะดังนั้นเขาถามว่าราคาบ้านเนี่ยเท่าไหร่นะคะอ่านี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะดังนั้นข้อนี้เราต้องบวกหรือลบคะเพราะเราต้องนำมารวมกันใช่ไหมคะเงินที่เราจ่ายไปแล้วล่วงหน้ากับเงินที่เรายังต้องจ่ายเพิ่มไปอีกอ่ารวมกันแล้วได้เท่าไหร่แสดงว่าโจทย์ข้อนี้คือการ บวกนะคะอ่ามาที่ประโยคสัญลักษณ์กันได้เลยนะคะ อ่าทีนี้พอประโยคสัญลักษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูกันนะคะจะได้ว่าบ้านหลังนี้ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะอ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้อที่สามและเราเดี๋ยวเราไปต่อกันในคลิปที่สองได้เลยนะคะ